รู้ว่าหลายคนแบบว่า เอ๊ะทำไมครั้งนี้น้องพีทดูไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือพอออกมาเร็วปุ๊บน้ำหนักเขาก็จะน้อย รอให้น้ำหนักเขาดีขึ้นก่อนแล้วเราค่อยแบบโชว์ตัวกัน แต่ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าต้องโชว์ลูกอะไรมากมาย แต่ก็จะพาเขามาดูครับ
น้องตู่อ้วนจัง ขึ้นไปมึง
แก้มป่องเหรอ
แก้มปองน่ารักตรงเลยน่ารักตรงเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะออกจากห้อง หนูออกไปเดินดูบ้านเราหน่อยไหมลูก แดดดีก็จะพาไปที่สวน Notting Hill ของแดดดีนะจ๊ะ เพิ่งเสร็จเมื่อวานเลย ซึ่งไม่ได้มีอะไรมากหรอกสเปคไปว่า พี่เอาดำหมดเลย พี่ขอขัดเงา พี่เรื่องมาก พี่เรื่องมาก ตัวพื้นอันนี้ก็แพงก็วางทีละก้อนใช่ไหมแล้วก็มีหินธรรมชาติห้าก้อน มันก็
Daddy อะเมาเพลินจนลืมลูกอยู่ในมือ
มันก็สวยในแบบของมัน นั่นจูเลียระเบิดว่าพี่ละ